สวัสดีครับผม ผมทีจากช่อง Teriken นะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กับรถถังอังกฤษอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นแรงแรกเลยนะครับผม จะมีเจ้า A13 MK2 MK13 MK1 แล้วก็เจ้า T-Tac 1ถ้า พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจชื่อมันเท่าไหร่เนาะ เพราะไม่ค่อยเล่นรถถังอังกฤษเลย เพราะรถถังอังกฤษก็น้อยด้วย
What the fuck? Bruh. Enemy spotted.
ไม่เข้าอีก เรียบร้อย อ้าว โถ่เอ้ย เอ้ย เหยื่อมาแล้ว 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 เอาดิครับ ครับ ออกไป ออกไป เสียงเยอะกระตด อ้าว โอ้ โอ้ โอ้จ้า โอ้พระเจ้า เจ็บเหลือเกิน โอ้ย 20 มม.ยิงมา 20 มม.ยิงมา ปล่อย แต่อยากฉันเห็น ไม่รู้ตรงมันอยู่ตรงไหนแล้วอ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีจ้า เกือบแล้ว โอ้
แกไม่รอดแน่
หยุดหยุดอยู่ตรงนั้นหยุด หยุดอยู่
Oh my God!
ตรงนั้น ตอนนี้กระสุนจะเจาะเข้าบ้านได้ไหมครับ นึกว่าผมล้ำหน้ามากเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย Yeah, thank you. โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยิงควันทำไม เห็นอยู่ เอาเลยเพื่อน เอาเยี่ย Yeah. ถ้าจะยิงควันก็ยิงตอนที่หนีสิ มายิงตอนนี้ไม่ได้ ซี ซีซีซี เฮ้ย ยักมา Yeah เฮ้ย เอ้า กระสุนจะหมดแล้ว ยึดสีแล้วเติมสภาดีกว่า โอ้โอ้ตรงไหนเนี่ย โอ้โหพุ่มไม้บัง
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย วิ่ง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  จอดยิงอย่า อย่า ดับไฟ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 ไฟชี้ซ้ายชี้ซ้ายเร็วชี้ซ้ายเร็ว ไหนวะ เร็ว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  เร็ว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 รีบซ่อมดิเพ่ ตาติดหรือยังแล้ว ใครจะใจดีแบ่งให้สักคันไหม เฮ้ยเราโดนจากไหนเนี่ย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย ยิงไม่ได้ ต้นที่อยู่ โอ้เราเจอผู้โชคดีแล้ว เป็นเหยื่อให้ฉันซะ เห็นอะไรเลย โอ้โอ้ เพื่อนอย่าบังเพื่อนอย่าบัง เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ มันมาตรงนี้แล้ว เพื่อนบังแป๊บเดียวมันเปลี่ยนพิกัดเลย อ้าวอัดเข้าไป For the motherland อ้าวเพื่อน
Of course!
Yeah. อีกคันโอ้โหเจาะไม่เข้าครับ เฮียเฮีย เฮียผมขอโทษเฮียผมขอโทษ อย่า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  เออ ใช่ไหม เอาเข้าไปโอ้โอ้โอ้ไม่ทันเพื่อนสักคันเลยอันนั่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 น คนขับน็อกไหมไม่น็อกเว้ย เอาไปอีกนัดหนึ่งจ้า อุตา กาน่าจ้า อยู่หลังเนินหมดเลย อันนี้ ไปอ่ะ <laughs> หยุดไหมหยุดไหมหยุดไหม เย่ โดนอยู่เว้ยสุ่มยิงแล้วเนี่ย อันนี้ ไป อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ ไม่โดนได้ไงเนี่ย ดูด ไม่น่าตามเลยอ๋ออันนี้ขอพูดคั่นเวลาก่อนนะ ใครที่ ขอคลิปที่แบบขออธิบาย skill บนรถนะขอรออีกสัก พักหน่อยนะ เพราะตอนนี้กำลังหาข้อมูลทำข้อมูลกับแอดมินอยู่ เดี๋ยวจะให้แอดมินอีกคนมาอธิบายให้ฟังเนาะ ว่า ดียังไงมีประโยชน์ยังไงเนาะ ให้เวลาทำข้อมูลหน่อยเนาะ เพราะเวลาว่างก็ไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้ว ถ้าเราได้ก็ขอบคุณนะครับ